ตอนนี้นะคะเราได้ประสบปัญหาเราต้องหาโรงละครให้เจอเพราะว่า ตอนนี้นะคะรถที่เรานั่งมาเนี่ยนะคะเขาจอดที่โรงละคร ซึ่ง ก็ผมก็ไม่ทราบว่าโรงละครมันอยู่ไหนแล้วก็เดินกับเพื่อน3คนข้างหลังเพราะว่า คือ เราเดินมาจากวัดโพมาวัดพระแก้วแล้วก็ เหนื่อยมากเลยอะ แล้วเราก็ต้องเดินหาโรงละครเพราะว่ารถจะจอดอยู่ตรงข้ามโรงละครนะคะซึ่ง เหนื่อยมาก ยังไงก็เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆแล้วกันเราคงไม่รอเพื่อนนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเดินลงไปไกลพอสมควรเลย นะคะ อ่ะ ยังไงก็ขอ ให้ทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เราจะฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปด้วยกันเขาตัดหญ้า บ๊ายบาย